สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาวาดรูปไอศครีมโคนน่ารักน่ารักนะคะ
วันนี้เนี่ยเราจะมาดูไอศครีมโคนใน รูปแบบของน้องไบร์ทกันนะครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มด้วยอะไรก่อนครับเนี่ย
วาดโคนของไอติมค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะได้ดูไอติมสวยๆแล้วนะครับ ถ้าน้องๆหนูๆที่ดูอยู่อยากจะลองวาดตามก็ เอาอุปกรณ์มาวาดตามได้เลย อ๋อเราก็ต้องทำเป็นรูปกรวยสี่สามเหลี่ยมก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นกรวยไอติมเหรอเนี่ย
ใช่ จะวาดลายอะไรก็ได้เลยนะคะ
ตามแต่ที่เราชอบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้จะวาดเป็นกรวยปกตินะคะ
แล้วจะชิมได้ไหมเนี่ยถ้าเสร็จแล้วเนี่ย
ชิมไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ของกิน
เอาเหรอ มีลายตารางด้วย อ่ากลวยเสร็จแล้วน้องๆอ่าคุณผู้ชมกลวยเสร็จแล้ว ตอนนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
ไอศครีม
ไอศครีม แล้วก็ ขั้นตอนนี้คือการใส่
ตา
ตกแต่ง อ่าลูกตา มีลูกตาด้วยน่ารักอย่างนี้กินไม่ได้แน่เลยเนี่ย
เยลลี่ลูกตางี้ค่ะน้องๆกินได้ค่ะ
เยล เยลลี่ลูกตา อ่าลูกตาเสร็จแล้วอะไรต่อล่ะคะ
ปากค่ะ
มีปากด้วย อ่า น้องๆคนไหนอยากจะวาดตาม ก็วาดตามได้เลยนะคะ มีหูด้วย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะ
ระบายสีค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมา ดูน้องไบร์ทระบายสีกันนะครับคุณผู้ชม น้องไบร์ทก็จะมี ภาพใหม่ๆมาวาดให้พวกเราดูอยู่ ทุกๆวันนะครับ รู้สึกอุปกรณ์ของน้องไบร์ทจะเยอะมากเลยนะครับเนี่ย เรามาดูใกล้ๆกันนะครับ ไอศครีมหรือแมวเนี่ย
ไอศครีมค่ะ
ไอศครีมหน้าแมวหรือเปล่า อ่าต่อไปเอาสีอะไรดี หิวไอศครีมซะแล้วสิ อ่ามีปากด้วยตกแต่งให้สวยงาม และไอศ
สามารถตกแต่งตามใจตัวเองได้เลยนะคะ
เอาสีอะไรดีคะไอศครีม สี ใกล้เสร็จแล้วครับน้องๆน้องๆอย่าเพิ่งหิวไอศกรีมกันซะก่อนนะเนี่ย มันกินไม่ได้อ่ะตอนนี้เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ค่ะ อ่า นี่ ไอศกรีมสตรอเบอรี่ตกแต่งเป็นหน้ารูปแมว แมวเหมียว อ่า เสร็จแล้ว บอกลาคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย